สวัสดีครับ
ผมเหมือนสรยุทธ์มากเลยเฮีย หน้าเหมือนสรยุทธ์มาก
คือผมก็ไม่ เนี่ยเดี๋ยวก็ขอเบอร์เลย
เนี่ย
เมีย ถ้าวันนี้เมียไม่มาขอเบอร์แล้วนะ เข้าเมา โอเคครับคือถ้าจะถามผมอ่ะอย่าถามผมเลยดีกว่า จริงๆ อยากเลิกกันเมื่อไหร่โทรมาถามผม ผมบอกให้หมดเลย250เงินสด ผมบอกทุกอย่างครับ ขอให้
มึงสวยแล้วขอสามคำ
ขอสามคำอะไรวะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาว สามคำเอง
นั่นน่ะ ข้ามกับประโยค ห่วย ช่างมันเซ็นเซอร์ครับไม่ดีครับ ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้เพื่อนผมกับเมียเพื่อนผมมีแต่ความสุขตลอดชีวิต ทุกภัยไม่ได้มาเบียดเบียนทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตราบรื่น แล้วเวลาเพื่อนยืมเงินก็ขอให้โอนให้เลยนะครับขอบคุณครับ
อะไรโอนอะไรนะ
โอนให้พอเหอะเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมบุ้ง อย่าคุยเยอะ
โอเคค่ะสามคำสองคนเลยนะคะ
ขอสามคำ We are so ฮะอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวพูดก่อนเดี๋ยวพูดก่อน คนไหนกล้องอยู่ไหนคะ ฉันปารวีค่ะ
สัมภาษณ์ขอสามคำของวันนี้ขอว่าอะไรคะ
กูนมใหญ่
ไม่มึงนมยาน พูดใหม่เลย
บุ้งนมเล็กกันดิ
พูดไม่ออก
ไม่เกี่ยวอะไร ขอสามคำค่ะขอสามคำ
สวยแน่ไง
นอน4 ทุ่มค่ะ
อย่าโยนให้เปียนะ
มาอ่ะ
มีเบียร์ไหม
อยากแต่งบ้างอ่ะ
มีอ่ะ
อยู่แต่บ้าน
อยู่แต่บ้าน
อ่ะ รอบโต๊ะเลยดีกว่า
โต๊ะนี้ไม่สนิทกันครับไปถ่ายโต๊ะอื่นดีกว่า ตัวนี้นานๆเจอกันที ไม่สนิทกันเลยครับ
นอนหัวค่ำเลย นอนหัวค่ำเลย
อยากอะไรนะ กูไปด้วยอ่ะ
กูไปด้วย
ผมไปด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ด้วยกันเลย
โอเค
ค่ะรู้สึกไงบ้างคะวันนี้
รู้สึก
ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวหน่อย
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ
เออเออเธอมั้ง
ขอให้พี่บุ้งมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็งานดีมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
มาก
โอเคกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวใช่ไหมครับ
ใช่สามคำ
รักยืนยาวครับ
โอ้โหขอบคุณค่ะ ขอสามคำหน่อยได้ไหมคะ
มีความสุขค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอด้วยได้ไหมคะ
อิจฉาจัง
ขอบคุณค่ะ อะไรดีคะ
อยากแต่งมั่งค่ะ
เย้ โทษนะคะ ขอสามคำ ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว
ยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ก็ <laughs> อะไรดีอะ อาหารอร่อยอะ
เย้
เกิน ฟินมากค่ะ
เย้ ขอบคุณค่ะ